สวัสดีค่ะผู้เรียนทุกท่าน ครูขอยินดีต้อนรับผู้เรียนทุกคนเข้าสู่รายวิชาภูมิคุ้มกันวิทยาบทที่ 4 เรื่องแอนติเจน โดยในบทเรียนนี้ผู้เรียนจะได้ทราบความหมาย โครงสร้าง และชนิดของแอนติเจนต่างๆ ค่ะ ความหมายของแอนติเจน แอนติเจน คือโมเลกุลใด ๆ ที่สามารถถูกจดจำได้ด้วยตัวรับบนผิวเซลล์ของ B lymphocyte คือ B cell receptor หรือ T lymphocyte คือ T cell receptor และมีคุณสมบัติทำปฏิกิริยาอย่างจำเพาะกับการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้น เรียกว่ามีความเป็น antigenicity หากแอนติเจนใด ๆ สามารถถูกจดจำและมีคุณสมบัติกระตุ้นให้เกิดการตอบสนองของลิมโฟไซต์ได้ แสดงว่าแอนติเจนนั้นมีความสามารถในการเป็น immunogenicity กล่าวคือสามารถชักนำให้เกิดการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันได้ อาจเรียกแอนติเจนนั้นว่า immunogen ในบางครั้งจึงอาจเรียกแอนติเจนและ immunogen แทนกันได้ อย่างไรก็ตาม ผู้เรียนควรทราบว่าแอนติเจนบางชนิดไม่สามารถเป็น immunogen ได้ เนื่องจากไม่มีความเป็น immunogenicity คือไม่มีความสามารถในการชักนำให้เกิดการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันได้ แม้ว่าแอนติเจนนั้นจะสามารถจับกับตัวรับบนผิวเซลล์ลิมโฟไซต์ได้ก็ตาม เรียกแอนติเจนที่มีคุณสมบัตินี้ว่า haptens ดังนั้น hapten จึงจัดเป็นโมเลกุลที่มีคุณสมบัติเป็น antigenicity แต่ไม่มีคุณสมบัติเป็น immunogenicity นั่นเอง คุณสมบัติของแอนติเจน แอนติเจนต้องมีคุณสมบัติต่างๆ ดังนี้ 1. การเป็นสิ่งแปลกปลอมต่อร่างกายหรือ foreignness แอนติเจนต้องมีคุณสมบัติเป็นสิ่งแปลกปลอมต่อร่างกาย เนื่องจากภูมิคุ้มกันของร่างกายจะไม่ตอบสนองต่อเซลล์หรือเนื้อเยื่อของตนเอง 2. น้ำหนักโมเลกุลหรือ molecular weight แอนติเจนที่มีน้ำหนักโมเลกุลสูง จะมีความเป็น immunogenicity สูง กล่าวคือสามารถชักนำให้เกิดการตอบสนองทางภูมิคุ้มกัน ได้มากกว่าแอนติเจนที่มีน้ำหนักโมเลกุลต่ำ อย่างไรก็ตาม แอนติเจนที่มีน้ำหนักโมเลกุลต่ำ อาทิ ฮอร์โมนอินซูลิน และฮอร์โมนกลูโคคอร์ติคอยด์ก็อาจมีคุณสมบัติเป็น immunogenicity ได้ 3. Biochemical structure หรือโครงสร้างชีวเคมี แอนติเจนที่มีโครงสร้างทางชีวเคมีที่ซับซ้อน จะมีความเป็น immunogenicity ได้สูงกว่า เช่น โปรตีนและคาร์โบไฮเดรตตามลำดับ 4. ความคงตัวหรือ stability แอนติเจนที่ถูกย่อยได้ง่ายจะมีคุณสมบัติเป็น immunogenicity สูง แอนติเจนที่มีความคงตัวสูงและถูกย่อยได้ยากจะไม่มีคุณสมบัติในการเป็น immunogenicity เนื่องจากไม่สามารถกระตุ้นให้เกิดการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันได้ ดังนั้น สารเหล่านี้จึงอาจมีประโยชน์ในการนำมาทำวัสดุสำหรับการผ่าตัดปลูกถ่ายอวัยวะได้ โครงสร้างของแอนติเจน โครงสร้างทางชีวเคมีของโมเลกุลแอนติเจนประกอบด้วยส่วนย่อยๆหลายบริเวณ ส่วนย่อยของแอนติเจนที่สามารถถูกจดจำได้ด้วยตัวรับบนผิวเซลล์ลิมโฟไซต์หรือแอนติบอดีและสามารถชักนำให้เกิดการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันได้ เรียกว่า epitope หรือ antigenic determinant ความหลากหลายของ epitope ในแอนติเจน 1-1 จะขึ้นอยู่กับขนาดและความซับซ้อนของโมเลกุลแอนติเจน โดยตัวรับบนผิวเซลล์ลิมโฟไซต์ทั้ง B cell receptor และ T cell receptor จะสามารถรับรู้และจดจำ epitope ที่มีโครงสร้างแตกต่างกัน แม้ว่า epitope นั้นจะอยู่บนแอนติเจนเดียวกันก็ตาม โครงสร้างของ epitope ที่ใช้กระตุ้นการทำงานของ B ลิมโฟไซต์ การทำงานของ B ลิมโฟไซต์สามารถถูกกระตุ้นได้จากแอนติเจนหลายชนิด อาทิ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต และลิปิด ส่วน epitope บนโมเลกุลของแอนติเจนที่สามารถถูกจดจำได้โดย B ลิมโฟไซต์จะถูกเรียกว่า B cell epitope ซึ่ง B cell epitope นี้สามารถถูกจดจำด้วยอิมมูโนกลอบูลินที่เป็นองค์ประกอบของ B cell receptor และอิมมูโนกลอบูลินหรือแอนติบอดีที่ถูกสร้างและหลั่งออกมาจากเซลล์พลาสมา B cell epitope ควรมีขนาดโมเลกุลที่เหมาะสมในการจับกับบริเวณ Antigen Binding Site ของแอนติบอดี โดยอาจเป็นสายน้ำตาลที่ประกอบไปด้วยน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว 4-8 โมเลกุล หรือเป็นสายเพปไทด์ที่มีความยาวกรดอะมิโนจำนวน 15-22 โมเลกุล T cell epitope T cell epitope คือ epitope ที่อยู่ในรูปสายเพปไทด์สั้นๆ ที่สามารถถูกจดจำได้โดย T lymphocyte ซึ่ง T cell epitope นี้จะถูกนำเสนอให้ T lymphocyte โดยเซลล์นำเสนอแอนติเจนหรือ APC ผ่าน T cell receptor บนผิวเซลล์ของ T lymphocyte เท่านั้น ดังนั้น T lymphocyte จึงไม่สามารถจดจำแอนติเจนที่อยู่ในรูปอิสระ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต หรือลิปิดได้ epitope ที่อยู่ในรูปสายเพปไทด์สั้นๆ ซึ่งถูกแปรรูปและนำเสนอโดยเซลล์นำเสนอแอนติเจนหรือ APC นั้น จะถูกนำเสนออยู่บนโมเลกุล Major Histocompatibility Complex หรือ MHC บนผิวเซลล์ APC โดยสายเพปไทด์สั้นๆนี้จะมีความยาวโมเลกุลที่ประกอบด้วยกรดอะมิโน 8-20 โมเลกุล ส่วนของ T-cell epitope ที่จับกับ T-cell receptor เรียกว่า epitope และส่วนที่จับกับ MHC เรียกว่า agretope